อ่ะดูดิ
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไม่ no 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 no
อย่านะอย่า ยอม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 
อะไรอ่ะ
มันมาปัดธงออก
พี่
มีแต่ผู้หญิงนะปล่อยลง
ไม่ครับไม่ครับไม่ดิพี่ ทำไมทำงี้วะ ไม่พี่ขอ
เฮ้ยส่งขอร้องขอความช่วยเหลือไป
เหี้ย
อย่า
พี่พูด